เบิ่งพี่น้องเอ้ย ชมวิวพี่น้องชมวิว ปักธงชัยพี่น้อง เบิ่ง ชมสวนเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อเขื่อน ชมบรรยากาศ เย็นสบายดีพี่น้อง เพิ่นที่ถวายพระพรวันที่หาท่านว่า ลำถวาย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย สวย บรรยากาศสวยงามพี่น้อง บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ เอาไป เสด็จพ่อล่อเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นที่ล่ำสวายกันเพิ่นมาจัดงานมานี่ ว่ามัน จัดงานมาฝึกล่ำ สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิ สวยงาม เดินเที่ยวชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง พาเที่ยวชม เขากันดีคักเนาะพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ สวยสวย ย่าง รถหัวตัก ภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนเพื่อน เพิ่นที่ถวายพระพรวันที่หาท่านว่า ลำถวาย ภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนเพื่อน เขากันดีคักเนาะพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ สวยสวยภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนเพื่อน สวยงาม เดินเที่ยวชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง ชมสวนเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อเขื่อน ชมบรรยากาศ เย็นสบายดีพี่น้อง เพิ่นที่ถวายพระพรวันที่หาท่านว่า ลำถวาย เดินชมวิวสวยๆจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยลม แดดเบิดพอดี สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เหลืองคักเหลืองแน่ เหลืองกระแดงพาไปเบิ่ง ดอกไม้ สีเหลืองภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ อาทิตย์ใส่เสื้อแดงจ้า วันนี้มาย่างชมสวน สวยงาม เดินเที่ยวชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง อาทิตย์ใส่เสื้อแดงจ้า วันนี้มาย่างชมสวน เสด็จพ่อล่อเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นที่ล่ำสวายกันเพิ่นมาจัดงานมานี่ ว่ามัน จัดงานมาฝึกล่ำพาเด็กน้อยนักเรียน ทุก โรงเรียนเพิ่นอยู่เขตอำเภอนาดีเพิ่นที่มาล่ำถวาย ปักธงชัยพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศสวยๆ เขื่อน ชมเขื่อน พาไปเบิ่ง ดอกไม้ สีเหลืองภาพสวยๆมาฝากคือเก่า สวยๆงามๆมาฝาก เพื่อนๆทุกคนค่ะ เขากันดีคักเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้สวยๆ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ปักธงชัยพี่น้อง เบิ่ง สวยงาม เดินเที่ยวชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง เดินชมวิวสวยๆจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยลม แดดเบิดพอดี พาเที่ยวชม ภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ สวัสดีจ้า ทักทายเพื่อนๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ วัน สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิ พาเที่ยวชม เขากันดีคักเนาะพี่น้องเพิ่งเนี่ย โอ้สวยสวยพาเด็กหน่อยนักเรียน ทุก โรงเรียนเพิ่นอยู่เขตอำเภอนาดีเพิ่นที่มาล่ำถวาย เสด็จพ่อล่อเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นที่ล่ำสวายกันเพิ่นมาจัดงานมานี่ ว่ามันจัดงานมาฝึกล่ำพาแลนเขามา วันอาทิตย์ เดี๋ยวเพิ่นที่มีงานเนาะค่ะเนาะ งานใน มาฝึกซ้อมนั่งล่ำ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ชมวิวพี่น้องชมวิว พาไปเบิ่ง ดอกไม้ สีเหลือง คนละฝั่ง กับโคราช อำเภอนาดีนี่ติด คนละฝั่งกับปักธงชัยพี่น้อง เบิ่ง ปักธงชัยพี่น้อง เบิ่ง พาไปเบิ่ง ดอกไม้ สีเหลืองโอ้ยพี่น้องเอ้ย เหลืองคักเหลืองแน่ เหลืองกระแดงแลนเขามา วันอาทิตย์ เดี๋ยวเพิ่นที่มีงานเนาะค่ะเนาะ งานใน มาฝึกซ้อมนั่งล่ำ ย่าง รถหัวตัก เพิ่นแลนเขามา วันอาทิตย์ เดี๋ยวเพิ่นที่มีงานเนาะค่ะเนาะ งานใน มาฝึกซ้อมนั่งล่ำ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เดินชมวิวสวยๆจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยลม แดดเบิดพอดี ย่าง รถหัวตัก เดินชมวิวสวยๆจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยลม แดดเบิดพอดี เบิ่งพี่น้องเอ้ย ชมวิวพี่น้องชมวิว บรรยากาศสวยๆ เขื่อน ชมเขื่อน